City GM6 นะครับ ล้อ 15 ท่อใบหนึ่งนะครับ เกียร์ CVT นะฮะ คันนี้ จูนน้ำมัน E20 นะฮะ ก็ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็ City GM6 Jazz GK นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ มีเรื่องลิ้นหรี่ มีเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ปลดลิ้นเดินยาวทะลุ200 บวกลิ้นก็ไม่หุบนะฮะ โอเค ก็ของเดิม นุ่มนวง ตอบสนองช้านะฮะ ผมจูนให้ครบหมดนะ เรียงน้ำมันเรียงไฟให้ใหม่ปลด torque ให้ด้วยนะครับ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ฮะ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค อ่ะ CVT ยืดรอบไม่ได้นะครับ แต่เบิ้ลตัวเปล่าได้นะ มา speed test นะครับ เปิด IKD โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป อ่ะใครอยากได้รอบฟาดแรงๆมาเร็วๆ ต้องจัดฮะ ไปดูเอาเอง GM6 GK พอกัน เชด โคตรเดิน อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ City GM6 หรือ Jazz GK นะครับ ลองดูครับ เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ อ่ะ ก็ พีจูนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ4 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ แล้วก็ TikTok นะฮะแนบเบอร์ไว้หมดแล้วทั้ง4ช่องทางก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ อ่ะก็ส่งงานสำหรับ Honda City GM6 นะครับ ล้อ 15 ท่อใบหนึ่งโปร 5,000 จูนน้ำมัน E20 นะฮะ ปลดให้ครบทุกอย่างลิ้นไม่หุบนะฮะ ลิ้นเปิดยาว 200 บวกก็ยังเปิดยาวเลยนะฮะ ไม่หุบแน่นอน นะฮะ ท้ายก็จะลึกๆหน่อยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ